ซึ่งนายกคนใหม่ที่น็อตมองว่ายังไงบ้างคะก็ท่านก็มาถูกต้องตามหลักรัฐธรรมนูญเนาะนะฮะผมแล้วก็คิดว่าท่านเองก็มีประสบการณ์ทางการเมืองน,นานยาวนาน,านพอสมควรนะก็คิดว่าท่านคงปฏิบัติหน้าที่ได้ได้โดยไม่ขัดต่อ,อ,อหั้อกครับพี่นอ็อเห็นที่เห็นยังไงกันนโยบายบ้างคะที่บอกว่าจากวันนี้แต่เสร็จเมื่อวานอะไรนะนโยบายของนายกว่า สั่งวันนี้แต่เสร็จเมื่อวานอ๋อก็แปลว่าเตรียมความพร้อมมาแล้วสินะไหมทุกอย่างพร้อมแล้วเลยกล้าสั่งออกไปอะไรเงี้ยเลยทุกคนก็สามารถดําเนินการได้เลยก็ถือว่าถือว่าท่านก็มีความพร้อมนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วพอสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานเนี่ยก็คือวันนี้สั่งแล้วทาต่อหรือเปล่า <c oughs> ต้องอยู่เพราะว่าโอเคคําสั่งออกมาแต่ว,ว่าคนปฏิบัติตามต่อหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะแต่หลายคนเขามองว่าหลายๆรัฐบาลเขาก็าพูดกันอย่างนี้เหมือนแบบเอาแต่ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพี่มอสมอสมงว่ายังไงบ ทุกคนก็มีความฝันนะทุกคนก็มีความฝันว่าอยากจะทําอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูว่าตัดสนินว่าสุดท้ายแล้วที่พูดไปมันทําได้หรือเปล่าก็ต้องให้เวลาก็ต้องให้เวลาทุกคนและครับตอนนี้อย่างท่านนายโนินเขาตัางต้งใจว่าจะแก้สี่ปัญหาพี่นอ้อคิดว่าภายในสีเดือนสี่ปัญหาเขาจะแก้ได้ไหมครับบางอย่างอาจจะแก้ได้ทันทีบางอย่างอาจจะไม่สามารถแก้ได้แต่วางนโยบายได้นะก,ก็ต้องดูว่าท่านมีแนวทางอย่างไรนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกแหละผมก็ว่าท่านก็เป็นคนที่มีประสบการณ์การเมืองเยอะ พอสมควรรู้จัการาชาการก็เยอะพอสมควรทํางานหลายๆก็สวงมานานพอสมควรเนี่ยผมว่าท่านก็คงรู้วิธีการทํางานแหละว่าตควรจะต้องทํำยังไงนีแ่แหละคนเขากเา็เวลามีเรื่องการเมืองเขาก็จ้องมาที่พี่น็อตกดดันมั้ยคะนั่นน่ะสิ <c oughs> คือเราก็ถามว่ากดดนันไหมก็ไม่ไดกดดนันหรอกเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่พูดอะไรเนาะ<อ>ถูกผิดไม่รู้อะเรามาเราก็ไม่ได้คนเก่งอะไม่ได้มีคนมีความรู้อะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่าเราก็มีความ รู้สึกแบบนี้เราอยากจะเราอยากจะพูดแบบนี้เราอยากจะนําเสนอแบบนี้อะไรนะมันก็เป็นของเราใครจะมองเห็นต่างหรือเห็นควรด้วยมันก็แล้วแต่สิทธิของใครของมันครับบางที่หลายๆคนเขาไม่เห็นด้วยกับพี่น็อตเอง่ยเขาจงตีพี่น็อตเนี่ยซีเรียสไหมคะไม่ซีเรียสเลยครับผมก็อย่างที่บอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะข้อมูลความรู้ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมได้รับมากับสิ่งที่คุณได้รับมามันอาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแต่ดท้ายก็เลยอย่าลืมว่าเราก็คนไทยเหมือนกันเนาะ เราก็ไม่ถึงกระด่ากันจะเป็นสไตายหรอกถูกปะมันก็แค่รับฟังกันเท่านั้นเองผมยังไม่เคยไปด่าใครเลยถูกปะบางทีบางคนมาด่าแล้วโอ้โหนี่กูไปทำอะไรให้หึงวะไม่เป็นขนาดนั้นเราคนไทยด้วยกันจะมาโกรธกันทำไมแค่ความคิดเหมือนกันเท่านั้นเองวันหนึ่งก็จะฉลาดขึ้นไม่ว่าคุณหรือผมวันหนึ่งก็ฉลาดขึ้นแสดงความคิดเห็นแบบนี้นิดนกลัวไหมคะว่าภาพลักษณ์ของเรามันจะเสียเพราะเราเป็นดาราเสียเรื่องอะไรอ่ะออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเกินไปที่แบบหลายๆคนเขานิ่งอะไรอย่างเงี้ย อ,อไม่รู้ว่ะไม่ไม่ไม่ได้กลัวจะเสียอะไรนะผมก็แค่ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะพูดปพะทําทไมต้องกลัวที่จะไม่พูดอ่ะว่าเราคิดอะไรอ่ะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดมันข้อหนึ่งมันไม่ได้ไปมันทําร้ายใครปะ่ะถ้ามันไม่ได้ทําร้ายใครมันเป็นแค่ความคิดเห็นของเราอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่ห่อคนอื่นก็พูดได้ทําไมเราจะพูดไม่ได้อ่ะ ทัวร์มันมางล,ลงทีเดียวพร้อมๆกันอ่ะพี่น้องแบบรู้แบบเครียดไหมคะไม่เครียดเลยเพราะมันมีทัวร์ดีและทัวร์ไม่ดี <c oughs> เอ่อไอทัวร์ทัวร์วไม่ดีก็จะอยู่ในออนไลน์อะไรเงี้ยทัวร์ดีก็จะมาให้เราเห็น <c oughs> นั่นนี้ไม่ได้เครียดอะไรครับผมเรจาจัดการกับความรู้ยังไงนะมันไม่ได้รู้สึกอะไรอะ่ะ <c oughs> คือสมมุติว่าอ่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์เงี้ยคนที่จะดาา่าเราก็อ๋ออันนี้ดา่าโอเคเข้าใจว่าดา่าก็จบก็ไม่ไปสนใจก็ก็ปัดเลื่อนไปปัดเลื่อนไปอย่างเงี้ย ชมแล้วก็เอาชมแล้วก็ตัดเลื่อนไปเราก็แค่มองให้มันเป็นตรงกลางนั้นแหละว่าไม่เอาอารมณ์ไปใส่กับดีใจหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้าวขาหลายคนตอนนี้เขาจับตามองว่าคุณทัศน์ศิลป์จะกลับมาใหมวันจันทร์ที่8ปก็รอดูดิมก็ไม่รู้เหมือนกันกลับไหล่ะถามเลไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาเขาเป็นคนตัดสินใจของเขาเองชีวิตเขาเองรู้ป่ะเราไม่สามารถไปบอกว่าเขากลับหรือไม่กลับได้อะไรย่างเงี้ยขึ้นอยู่ที่เขาในมุมมองพี่นรสุนหถ้าเขาไม่กลับมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ โอ้โหไม่รู้ว่ะแต่แจ่ก็คืออยากให้เขากลับมาจัดการอยากเรียกเอาจริงนะคือเราหลุดพ้นตรงนั้นมาแล้วอ่ะเข้าใจ่าคือจะอะไรก็จะทําอะไรก็ทําไปเถอะคือสุดท้ายแล้วอ่ะนั่นมันเป็นเรื่องของเขาไงเรื่องที่เป็นหลักสําคัญของเราคือเรื่องของประเทศชาติมากกว่าเพราะประเทศชาติจะเดินไปยังไงถูกาป่ะนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วเขาจะมาหรือไปมาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราตอนนี้สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือ เฮ้ยแ,แล้วแล้วตอนนี้ประเทศท่านจะเดินต่อไปอยังไงประชาชนจะได้รับประโยชน์จากรัฐบาลใหม่อย่างไรเรามาสนใจตรงนี้ดีกว่าไหมอ่ะถือว่ามันเป็นเรื่องของปากท้องเราเขาจะกลับไม่กลับไม่เกี่ยวกับเราแล้วตอนนี้อะไรตอนนี้เขาจับตามองว่าในภายในสี่เดือนจะยุบสภาจริงไหมไม่ถ้าเกิดดูตามตามขั้นตอนเนื้อก็เต็มที่นนก,นนก็ประกาศยุบได้ใช่ไหมแต่กว่ามันจะจนถึงเวลาเวลามันก็แปดเก้าเดือนกว่าจะหมดอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันไปพี่ตอว่ามันเกมการเมืองมันจะมีลิซ้ายทิศขวาอะไรอีกไหมคะ ทุกห้านาทีเ,ออเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละไม่ต้องห่วงหรอกการเมืองเป็นเรื่องมันไม่นิ่งอยู่แล้วมันค่อนข้างคุ้นตลอดมันชิงไหวชิงพลิบกันอยู่แล้วตลอดเวลาในอย่างตัวพรรคส้มเองพี่น็อตมองว่างย่งไรบ้างคะตอนนี้เพราะอะไรกระแสก็ zoom team กันเนี่ยเรียกถอยอยู่แล้วเออเออ,เ,อ,อเรื่องอะไรอะเรื่องอะไรอะ,อะเรื่องที่เขาโหวตให้ทางด้านคุณอุทินอะไรอย่างเงี้ยแหละคุณเขาก็ไม่พอใจอย่างเนี้ย ก็แล้วแต่เขาก็คนที่เชียร์เขาอาจจะไม่พอใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะส่วนผมผมไม่รู้สึกอะไรกับเขาไงผมไม่ได้เชียร์เขาไม่รู้สึกอะไรเขาจะทําอะไรก็เรื่องของเขาพี่นอตอยากฝากอะไรถึงการเมืองตอนนี้ไหมคะก็ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติประชาชนเป็นหลักแล้วกันคิดถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลักมากกว่าผมในตัวเองเท่านั้นเอง เราชาบ้านแบบบ่อยขนาดนี้มันแบบมันส่งลงต่อความมั่นคงหรวที่ส่งเยอะแยะมากมายความเชื่อมั่นระดับนานาชาติมันเยอะแยะมากมายมันไม่นิ่งอ่ะมันก็ไม่เกิดการลงทุนไม่เกิดการท่องเที่ยวไม่เกิดทุกอย่างและแถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามันก็มันก็เป็นได้แค่นี้เราก็อยู่ในแค่นี้สองปีเปลี่ยนอายุสามคนเ่เคยเกิดขึ้นไหมล่ในชีวิตเนี้ยอันนี้คือรั้งแรกในประวัติศาสตร์เออมันเคยเกิดไหมล่ะมันวุ่นวายแต่ตายมันวุ่นวายเพราะอะไรอ่ะที่ที่ไร้ดีในประเทศไทยหรือเปล่า เราไม่รู้ประเทศอื่นเป็นยังไงแต่ประเทศเราก็มันเกิดขึ้นแล้วอะ <c oughs>